ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีมาเพียง 6 เหรียญเท่านั้นนะคะ แต่ 6 เหรียญเนี่ยค่ะ รับไปทั้งสิ้น 1,000 บาท มาดูกันค่ะว่าทำไมถึงได้ 1,000 บาท มีแค่ 6 เหรียญเองใช่ไหมคะ 6 เหรียญก็จะเริ่มต้นนะคะ เหรียญนี้ค่ะ เหรียญ 1 บาทที่ระลึก 2,500 นะคะ เหรียญพ.ศ. 2500 ค่ะ เหรียญ 2,500 นะคะ เหรียญ 1 บาท 1 บาท 2,500 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เนี่ยค่ะ ชนิดราคา 1 บาทตราแผ่นดินนะคะ ตราแผ่นดิน 1 บาทตราแผ่นดินรับซื้อ 20 บาท 1 บาทตราแผ่นดินจะมี 2 พ.ศ. นะ 2,500 กับ 2505 2505 รับซื้อ 4 บาทนะคะ 2500 รับซื้อ 20 บาท แล้วก็มีเหรียญครุฑ ครุฑตรงมา 2 เหรียญ ครุฑตรงก็เหรียญ 20 บาท ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ 20 บาท ค่ะ ครุฑตรง 2 เหรียญ สามรอบ 2 เหรียญ เหรียญสามรอบในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 400 บาท สองเหรียญนี่คือ 800 รัชดาค่ะ เหรียญเงินเล็ก เหรียญ 10 บาท รัชดารับซื้ออยู่ 120 เงิน